ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ เราพบกันนะคะเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีค่ะพบกับดิฉันดร.นิศากร ไพบูลย์สินค่ะ ใน เดือนมิถุนายนนะคะก็มีข่าวดีนะคะหลากหลายข่าวนะคะที่จะมาเรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะข่าวดีข่าวแรกนะคะก็คืออ่าวมาหยา นะคะอ่าวมาหยาก็เป็น อ่าวที่ติดอันดับท็อป ไฟว์ เลยนะคะของโลกค่ะซึ่งเป็นการจัดอันดับโดยเว็บไซต์นะคะ Beach Atlas นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์จากประเทศอังกฤษนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้นักเดินทางช่างภาพแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยมาช่วยกันโหวตนะคะพร้อมกับที่พัทยาแล้วก็หาดไร่เลด้วยนะคะหาดไร่เลนะคะก็ติดอันดับ top หนึ่งร้อยนะคะก็คือ top ร้อยนะคะแต่ว่าอ่าวมาหยา ติด top ไฟว์ ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกค่ะคุณฟังเคยไปเที่ยวกันหรือยังคะที่อ่าวมาหยานะคะคุณฟังถ้ามีโอกาสคุณฟังไปกันนะคะเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็มาเที่ยว ในบ้านเรากันมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าชายหาดของบ้านเราติด ติดอันดับแล้วก็ขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของความสวยงามมากๆเลยนะคะคุณฟัง อีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นข่าวดีค่ะก็คือส้มควายภูเก็ต นะคะก็ถือว่าเป็นสินค้า จี ไอ รายการใหม่นะคะหลายๆท่านถ้าไม่ใช่คนภูเก็ตหรือคนภาคใต้ก็อาจจะไม่รู้จักนะคะส้มควายภูเก็ตวันนี้ไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปรู้จักกันกับส้มควายภูเก็ตนะคะรับฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะดิฉันมาแจ้งข่าวดีให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะว่าชายหาดของประเทศไทยติดอันดับนะคะโลกเลยนะคะซึ่งเป็นการจัดอันดับโดยเว็บไซต์สตาร์ทอัพของอังกฤษที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องชายหาดนะคะนั่นก็คือ Beach Atlas นะคะ Beach Atlas ได้จัดรางวัล Golden Beach Award สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งแรกเลยนะคะจากการจัดอันดับ Top หนึ่งร้อย Beaches in the World หรือว่าหนึ่งร้อยชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพัน ยี่สิบสี่ การจัดอันดับของเขานี่นะคะก็เปิดโอกาสให้นักเดินทางช่างภาพและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังช่วยกันลงคะแนนค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโดยทั่วไปเนี่ยสื่อเนี่ยมักจะพิจารณากันนะคะในเรื่องของความสวยงามของหาดทรายที่ละเอียดน้ำทะเลสีฟ้าใสใช่ไหมคะแต่ Beach Atlas ไม่ใช่ Beach Atlas นะคะพิจารณาครอบคลุมหลักเกณฑ์ที่หลากหลายกว่าเดิมค่ะเขาครอบคลุมนะคะในเรื่องของความสวยงามของหาดทรายน้ำทะเลสีฟ้าใสใช่ค่ะแต่เขาเพิ่มในเรื่องของคุณค่าต่อชุมชนท้องถิ่น ไลฟ์สไตล์ความบันเทิงความสำคัญทางวัฒนธรรมแล้วก็ความเกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ของเมืองด้วยค่ะ นี่ก็เป็นผลจากการจัดอันดับสิบอันดับแรกนะคะที่ติดอันดับแต่คุณผู้ฟังก็ไม่ต้องกังวลค่ะประเทศไทยติดหนึ่งในสิบ ของชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ เรามาดูกัน จัดอันดับกันนะคะว่าชายหาดที่สวยที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งอยู่ที่ไหนนะคะก็อยู่ที่ French Polynesia ถ้าคุณผู้ฟังเคยรู้จักกับคำว่าโบราโบรานะคะโบราบาราก็คือเป็นหมู่เกาะนะคะเป็นดินแดนพ้นทะเลของฝรั่งเศสอันนี้อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองอยู่ที่แอฟริกาใต้ก็คือชายหาดบราวเดอร์ส นะคะอันดับที่สามอยู่ที่ฮาวายค่ะไวกิกิ บีชนะคะชายหาดไวกิกิที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เกาะฮาวายอันดับที่สี่นะคะก็ยังอยู่แถวอเมริกาค่ะแต่เป็นที่บราซิลนะคะก็คือคาปาคาบาน่านะคะคาปาคาบาน่าแต่อันดับที่ห้าค่ะคุณผู้ฟังคะอยู่ที่จังหวัดกระบี่ประเทศไทยที่อ่าวมาหยาค่ะคุณผู้ฟังค่ะก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับ ประชาชนชาวกระบี่ด้วยนะคะที่ได้รับการเลือกนะคะให้ติดหนึ่งในสิบนะคะของชายหาดที่ดีที่สุดในโลกแล้วก็ติดหนึ่งในห้าของชายหาดที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะคะ เรามาดูอันดับที่หกนะคะอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะเป็น Black Sand Beach นะคะอันดับที่เจ็ดอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะเป็น Glass Beach นะคะสหรัฐอเมริกา อันดับที่แปดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะก็คือ เจ บี อาร์ Beach และอันดับที่เก้าอยู่ที่ประเทศนามิเบียนะคะทวีปแอฟริกาคือ Skeleton Coast นะคะและอันดับที่สิบนะคะอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสคือ Omaha Beach นะคะ หนึ่งในสิบอันดับนี้ Beach Atlas บอกว่าอ่าวมายานะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทยค่ะ มีความโดดเด่นในเรื่องน้ำทะเลใสสีครามมีหน้าผา มีหาดทรายขาวนะคะแล้วก็เป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกจากภาพยนตร์เรื่อง The Beach นะคะที่ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ เป็นผู้แสดงค่ะ จึงทำให้นะคะเมื่อ ออกมาเป็นหนังนะคะ The Beach เนี่ยผู้คนก็อยากมาสัมผัสนะคะกับหาดสวรรค์ของพระเอกคนดังฮอลลีวูดเลยค่ะ ลีโอนาร์โด คาปริโอนะคะก็ทำให้อ่าวมายากลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ต้องมาปักหมุดเยือนสักครั้งนะคะ นอกจากนี้นะคะในประเทศไทยก็ยังมี หาดพัทยาแล้วก็หาดไร่เลที่กระบี่ของประเทศไทยติดอันดับด้วยนะคะโดยหาดพัทยาติดอันดับสิบสองและหาดไร่เลติดอันดับที่ หกสิบหกนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและประเทศไทยก็มีสถานที่สวยงามค่ะและเราในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปนะคะดิฉันแนะนำว่าเราควรจะต้องไปสักครั้งหนึ่งนะคะบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะยังไม่เคยไปแต่บางคนก็อาจจะไปมาแล้วหลายครั้งนะคะ อีกเรื่องนึงค่ะก็จะเป็นเรื่องของพาสปอร์ตนะคะที่สามารถที่จะเดินทางเข้าเที่ยวประเทศทั่วโลกได้นะคะแต่ว่าการทำพาสปอร์ตนั้นนะก็จะต้องมีการทำวีซ่าด้วยนะคะแต่ว่า ตอนนี้นะคะรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะยกระดับพาสปอร์ตนะคะให้สามารถ ใช้แบบฟรีวีซ่าได้ค่ะก็มีหลายประเทศนะคะเข้ามาลงนามกับประเทศไทยในการที่จะเปิดฟรีวีซ่านะคะให้กับคนไทยแบบถาวรนะคะอย่างเช่นที่ประเทศจีนแล้วก็คาซัคสถานการที่มีวีซ่าฟรีวีซ่าหมายความว่าไงคะหมายความว่าเรามีพาสปอร์ตเราก็สามารถที่จะเข้าประเทศเขาได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมวีซ่าไงคะ ประเทศล่าสุด ประเทศล่าสุดที่คนไทยสามารถเดินทางเข้าประเทศได้โดยที่ฟรีวีซ่าถึงเก้าสิบวันก็คือประเทศแอลเบเนีย แอลเบเนียก็ถือเป็นประเทศยุโรปประเทศแรกเลยนะคะที่เปิดฟรีวีซ่าให้กับประเทศไทยค่ะดิฉันนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ที่บอกว่าคนไทยเนี่ยสามารถเดินทางไปยังสาธารณรัฐแอลเบเนียซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศภูมิภาคยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ได้แบบฟรีวีซ่านะคะแต่ว่าระยะเวลาเงื่อนไขอยู่ที่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีนี้เท่านั้นนะคะ การเข้าประเทศแอลเบเนียเนี่ยอยู่สูงสุดได้ถึงเก้าสิบวันนะคะแต่ว่าภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองห้าหกเจ็ดนี่คือสิ้นสุดแล้วนะคะคุณผู้ฟังถ้าหากว่าคุณผู้ฟังจะไปปีหน้าเดือนมกรานี้ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมวีซ่านะคะแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ฟังจะเดินทางไปยังแอลเบเนียนะคะคุณผู้ฟังก็จะต้องศึกษาก่อนนะคะว่าจะต้องไปกรอกนะคะกรอก e-visa นะคะผ่านเว็บไซต์ก่อนนะคะคุณผู้ฟังถึงจะเข้าประเทศแอลเบเนียได้ค่ะ เรามารู้จักประเทศแอลเบเนียกันนะคะว่าอยู่ที่ไหนกันนะคะก็เป็นประเทศหากว่าใกล้ๆแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถ้าหากเรามองที่ อ่าประเทศอะไรคะประเทศเซอร์เบียมอนเตเนโกรมาซิโดเนียกรีซก็อยู่ประมาณนั้นนะคะเมืองหลวงของแอลเบเนียก็คือกรุงติรานานะคะพลเมืองส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ ที่นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามและค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงมากนักนะคะคนไทยสามารถเที่ยวที่นี่ได้นานถึงเก้าสิบวันโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะมีระยะเวลาแค่หกมีนาถึงสามสิบเอ็ดธันวาปีนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังดิฉันต้องขอเน้นย้ำนะคะเดี๋ยวเผื่อใครจะไปปีหน้าก็บอกอ้าวไม่เห็นฟรีวีซ่าเลยนะคะอันนี้ก็ได้ได้บอกเงื่อนไขให้คุณฟังได้ทราบกันนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็มีมากมายด้วยกันนะคะในกรุงติรานาซึ่งเป็นเมืองหลวงก็จะมีจัตุรัสนะคะมีปราสาทนะคะมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะและสาเหตุหนึ่งนะคะที่จะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวแอลเบเนียก็คือหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะว่าเออแอลเบเนียเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะคะมันอยู่ในทวีปยุโรปค่ะคุณผู้ฟังคะอยู่ติดกับประเทศกรีซนั่นเองนะคะแล้วราคาก็ไม่แพงถ้าหากว่าเราไปประเทศสวิตอิตาลีฝรั่งเศสเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะค่อนข้างสูงนะคะแต่แอลเบเนียเนี่ยก็คือไม่แพงและชายหาดของที่นี่ก็คือที่สุดเลยนะคะของยุโรปนะคะแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่มากค่ะนะคะที่นี่ปลอดภัยแอลเบเนียปลอดภัยคนแอลเบเนียก็น่ารักนะคะแล้วก็ อ่า เหมือนกับเราย้อนยุคอะค่ะไปไปที่นั่นเพราะว่าถามว่าถ้าหากว่าจะเจริญเหมือนอย่างอ่าฝรั่งเศสนะคะสวิตไหมนะคะก็ก็อารมณ์ก็คงจะจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณผู้ฟังแต่ว่าการที่เราได้ไปท่องเที่ยวอย่างต่างประเทศหรือประเทศที่ต่างกันออกไปก็จะทำให้เราเกิดมุมมองใช่ไหมคะเกิดทัศนคติได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะและที่สำคัญค่ะตอนนี้คนไทยสามารถเที่ยวได้ถึงเก้าสิบวันโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาเมืองเก่าปราสาทพิพิธภัณฑ์นะคะให้เที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงจากรายการกันก่อนดีไหมคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สองช่วงมองรอบด้านเราจะไปรู้จักกับส้มควายภูเก็ตค่ะดิฉันก็ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
คุณผู้ฟังคะกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนส้มควายภูเก็ตให้เป็นสินค้า จี ไอ รายการใหม่ เนื่องจากว่าที่ภูเก็ตนี้นะคะคุณภาพของส้มควายเนี่ยดีมีรสชาติเปรี้ยวจัดแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงแปรรูปได้หลากหลายค่ะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าส้มควายภูเก็ตนี้นะคะ สร้างรายได้นะคะให้กับ จังหวัดหรือชาวชาวเกษตรกรเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหก ล้านบาทนะก็ถือว่า สร้างรายได้ดีทีเดียวนะคะโดยนายวุฒิไกรลีวีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะก็ได้ประกาศขึ้นทะเบียนส้มควายภูเก็ตให้เป็นสินค้า จี ไอ รายการใหม่ลำดับที่สามของจังหวัดภูเก็ตค่ะคือภูเก็ตเนี่ยได้มีการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ไว้ก่อนหน้านี้สอง สองอย่างนะคะก็คือ สับปะรดภูเก็ตแล้วก็มุกภูเก็ตนะคะอันดับที่สามคือส้มควายภูเก็ต ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าส้มควายภูเก็ต คืออะไรนะคะหลายๆท่านถ้าไม่ใช่เป็นคนภาคใต้หรือคนภูเก็ตก็จะไม่ทราบใช่ไหมคะ ส้มควายภูเก็ตก็คือพันธุ์ส้มค่ะ พันธุ์ส้มที่มีผลเนี่ยกลมนะคะแต่ว่าร่องผิวตื้นนะคะแต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยละเอียดหนาแล้วก็รสชาติเปรี้ยวจัด ขอบเขตของการปลูกเนี่ยนะคะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของ ของจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็ดินที่เขาชอบก็คือดินร่วนปนเหนียวนะคะแล้วก็อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่จำเป็น แล้วก็สภาพอากาศที่ชอบก็คือฝนตกชุกตลอดทั้งปี จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะให้ส้มควายภูเก็ตนี้นะเจริญเติบโตได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใบดอกแล้วก็ผล การเก็บเกี่ยวส้มควายภูเก็ตเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะถือเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการและสารอาหารที่ผสมผสานกับการผลิตที่พิถีพิถันมีการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาอาศัยภูมิปัญญา ที่สืบทอดพื้นบ้านเนี่ยนะคะกันมาแต่ยาวนานค่ะแล้วก็ผสมผสานนะให้เกิดการส่งเสริมทุกภาคส่วน จึงนะคะทำให้ส้มควายภูเก็ตเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตการเก็บเกี่ยวแล้วก็การแปรรูปนะคะจำหน่ายได้ทั้งผลสด ผลแห้งผงแบบผงนะคะแล้วก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารพื้นเมืองเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมเวชสำอางได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้ส้มควายภูเก็ตเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับ และเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของการขายปลีกขายผ่านออนไลน์นะคะแล้วก็สามารถที่จะส่งไปขายนะคะอย่างพื้นที่ต่างๆนอกจังหวัดภูเก็ต ถือเป็น พืชเศรษฐกิจที่สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะซึ่งมูลค่าของเขาต่อปีอยู่ที่ สามจุดหก ล้านบาทค่ะก็ถือเป็นพืช จี ไอ นะคะอันดับที่สามของภูเก็ตนะคะอันดับแรกก็จะเป็นสับปะรดภูเก็ตนะคะหลายๆท่านก็รู้จักมุกภูเก็ตหลายๆท่านก็ทราบนะคะว่าคุณภาพดีอันดับที่สามก็คือส้มควายภูเก็ตนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะก็ไปกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นเรื่องสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานนะคะ ที่จะไปรับสมัครนักเรียนนะคะไปทำงานที่ ประเทศสาธารณรัฐเกาหลีค่ะคุณผู้ฟังคะโดยนายอาคม พลพรกลางนี่นะคะซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้กล่าวถึงข่าวที่มีโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีแห่งหนึ่งนะคะประกาศรับสมัครนักเรียนไปทำงานที่ประเทศเกาหลีนะคะ โดยใช้วีซ่า อี แปด นะคะในงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลนะคะและมีระยะเวลาทำงานแปดเดือนแต่ว่าเงื่อนไขนะคะก็คือให้คนหางานเนี่ยนะคะเดินทางมาสมัครแล้วก็สัมภาษณ์ที่สำนักงานของโรงเรียนค่ะ แต่ว่าข้อเท็จจริงอันนี้นะคะนายอาคมพลพรกลางนะคะก็ได้บอกว่าการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรตามฤดูกาลหรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า seasonal worker ที่เกาหลีใต้นี่นะคะจะต้องใช้วีซ่า อี แปด นะคะแล้วทางการเกาหลีใต้ก็ได้ระบุอย่างชัดเจนค่ะว่าให้กรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานดำเนินการนะคะ จากการตรวจสอบนะคะโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีที่ประกาศรับสมัครนักเรียนไปทำงานที่สาธารณรัฐเกาหลีโดยใช้วีซ่า อี แปด นี้ผิด ตามพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะและที่แก้ไขเพิ่มเติมคือฐานโฆษณาการจัดหางานไม่เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ดังนั้นนะคะกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานก็ได้สั่งการให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบดำเนินคดีกับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีในฐานความผิดดังกล่าวค่ะ รวมทั้งการเฝ้าระวังไม่ให้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์และการรับสมัครคนหางานไปทำงานสาธารณรัฐเกาหลีไปทำงานภาคการเกษตรอย่างเข้มงวดนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจไปทำงานต่างประเทศนี้สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศที่ตนจะไปทำงานนะคะเพื่อป้องกันการหลอกลวงผ่านระบบ e-service ของกรมการจัดหางานได้ที่เว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะหรือไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือจะโทรเข้าไปสอบถามที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ คุณผู้ฟังคะนายอาคมก็ย้ำเตือนประชาชนและบุคคลทั่วไปที่สนใจจะไปทำงานเกษตรตามฤดูกาลเกาหลีใต้นะคะว่าอย่าหลงเชื่อองค์กรหรือบุคคลใดที่ประกาศรับสมัครงานแบบนี้นะคะแล้วก็ขอให้ตรวจสอบการดำเนินคดีนะคะอย่าง เคร่งครัดนะคะสำหรับผู้ที่ไม่แน่ใจนะคะในเรื่องของการรับสมัครก็สอบถามไปได้ที่กระทรวงแรงงานหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานหรือหนึ่งหกเก้าสี่นะคะคุณผู้ฟัง ในหลายๆ ปีที่ผ่านมานะคะก็พบว่า มีคนหางานถูกหลอกลวงไปทำงานตามต่างประเทศมากที่สุดนะคะก็จะมีที่ประเทศออสเตรเลียเกาหลีใต้ไต้หวันสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นตามลำดับค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังก็จะเป็นเรื่องของกรมที่ดินค่ะในการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์นะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะจดทะเบียนที่ดินออนไลน์ได้แล้วในพื้นที่สิบห้าจังหวัดหนึ่งร้อยสองสำนักงานนะคะโดยที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินที่ที่ดินที่ตรงนั้นตั้งอยู่นะคะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการที่นั่นประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายนะสามารถที่จะจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินที่ใดก็ได้ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังจะซื้อที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ซื้อผู้ขายนะคะก็สามารถไปยื่นคำร้องขอซื้อขายที่ดินที่กรุงเทพได้หรือว่าในสิบห้าจังหวัดก็ได้นะคะแล้วก็เจ้าพนักงานที่ดินก็สามารถจดทะเบียนแบบออนไลน์แล้วก็เสร็จภายในหนึ่งวันทำการค่ะคุณผู้ฟังคะสิบห้าจังหวัดได้แก่จังหวัดอะไรบ้างนะคะที่รับจดทะเบียนที่ดินออนไลน์นะคะก็จะมีกรุงเทพนครปฐม ปทุมธานีนครนายกนนทบุรีสิงห์บุรีสมุทรปราการฉะเชิงเทรา ที่ภาคเหนือเชียงใหม่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬขอนแก่นอุบลราชธานี ที่ภาคตะวันตกก็จะมีที่จังหวัดเพชรบุรีและที่ภาคใต้อยู่ที่จังหวัดสงขลานี่สิบห้าจังหวัดนะคะนอกเหนือจากนี้จดออนไลน์ไม่ได้นะคะก็จะต้องไปที่สำนักงานที่ดิน ขั้นตอนในการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์นะคะจะต้องทำอะไรบ้างนะคะก็คือต้องจองคิวล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน อี คิว Lands นะคะในระบบ iOS และ Android กดเลือกจองคิวนะคะต่างสำนักงานแบบออนไลน์นะคะแล้วก็เลือกสำนักงานใกล้บ้านรอการยืนยันจากนั้นก็เดินทางไปจดทะเบียนได้ค่ะ แต่นะคะมีเงื่อนไขว่าการจดทะเบียนสิทธินิติกรรมต้องเป็นโฉนดที่ดินเท่านั้นนะคะไม่ใช่ว่าให้ไปทำรังวัดหรือว่าอย่างอื่นนะคะคุณผู้ฟัง อันนี้ก็จะต้องแจ้งให้ทราบนะคะว่า กรมที่ดินก็ทำให้คุณฟังสะดวกขึ้นนะคะใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการที่นั่นเป็นการจดทะเบียนที่ดินออนไลน์นะคะแต่ว่าทำได้เพียงแค่สิบห้าจังหวัดเท่านั้นค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรไปได้ที่ call center นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า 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 นะคะที่กรมที่ดิน วันนี้ก็นำเอาเรื่องดีๆนะคะประจำเดือนมิถุนายนมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังกับรายการมุมมองข่าวรายการที่จะเพิ่มมุมมองให้คุณผู้ฟังค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม